สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะพามานะครับสอนวิธีการนะครับ ซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับของธนาคารธกสนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่านะครับ a mobile นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ IT นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ ว่าวิธีการซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับ ของธนาคารธกสนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้ว มีกี่ขั้นตอนนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนได้นะครับ ท่านจะต้องนะครับไปลงทะเบียนนะครับ ผู้ฝากสลากออมทรัพย์นะครับ ที่ธนาคารธกสนะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศเลย นะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านนะครับมาเปิดแอปของท่านนะครับ แอปที่ชื่อว่าธกส a mobile นะครับ เมื่อท่านเปิดขึ้นมานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้คือหน้าแรกของ แอป a mobile นะครับของธนาคารธกสนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับที่ยังไม่มีแอป a mobile ของธนาคารธกสนะครับ ท่านก็สามารถนะครับ สมัครใช้บริการได้นะครับ มี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับให้ท่าน ไปเปิดใช้งานที่ ธนาคารธกสนะครับ ให้พนักงานเปิดให้นะครับ บอกพนักงานว่ามาเปิดใช้งานแอป a mobile นะครับ เดี๋ยวพนักงานทำให้เลยนะครับ ให้เราตั้งรหัสผ่านขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ เน้นย้ำนะครับ รหัสผ่านนะครับต้องจำได้นะครับ เพราะว่าท่านต้องใส่เองนะครับ พนักงานไม่สามารถที่จะใส่รหัสผ่านของเราได้นะครับ เราต้องใส่เองนะครับ วิธีที่2นะครับ ในกรณีนะครับที่ท่านมีบัตร ATM ของธนาคารธกสนะครับ ให้ท่านนะครับไป สมัครเปิดใช้บริการ แอป a mobile ได้ที่ ตู้ ATM ของธนาคารธกสนะครับ โดยทำตามวิธี ในตู้ ATM นะครับ เมื่อท่าน เปิดใช้งานแอป a mobile อะไรเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อท่านเปิดขึ้นมานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้าแรกหน้านี้นะครับ ให้ท่านนะครับกดถัดไปนะครับ เมื่อท่านกดถัดไปนะครับ ท่านก็จะ มาเจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าข่าวสารผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ แต่เรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อท่านเปิดมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้ท่านเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเขาให้ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านในที่นี้นะครับที่ท่าน เปิดใช้งานแอปเป็นครั้งแรกนะครับ ที่พนักงานให้ท่านใส่นั่นเองนะครับ หรือว่าที่ท่านไปสมัครที่ตู้ ATM นะครับ ที่ท่านตั้งรหัสผ่านขึ้นมานั่นเองนะครับ เป็นรหัสตัวนี้นะครับ ให้ท่านใส่เข้าไปนะครับ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าบัญชีต่างๆของท่านนะครับ เช่นนะครับ บัญชีเงินฝากนะครับ หากท่านมีบัญชีเงินฝาก มากกว่า 1 บัญชีนะครับ ท่านก็สามารถ มาเปิดในเมนูนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับบัญชีเงินกู้นะครับ หากท่านกู้เงินธกส.เอาไว้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะมาตรวจสอบกับเมนูนี้ได้นะครับ บัญชีเงินกู้นะครับ บัญชีสลากออมทรัพย์นะครับ หากท่านนะครับลงทะเบียนซื้อสลากออมทรัพย์เอาไว้นะครับ ท่านก็สามารถมาตรวจสอบ ในเมนูนี้ได้นะครับ บัญชีสลากออมทรัพย์นะครับ ท่านก็จะมีข้อมูลในนี้นะครับ ในที่นี้นะครับเรามา ซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับ ให้ท่านนะครับกดตรงนี้นะครับ ธุรกรรมนะครับ เมื่อท่านกดเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูบริการต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ เตือนเพื่อจ่าย Pay Alert นะครับ ฝากสลากนะครับ ถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับ โอนเงินนะครับ เติมเงินนะครับ จ่ายบิลนะครับ รายการโปรดนะครับ หากท่านต้องการใช้บริการในเมนูไหนท่านก็ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเรามา ซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับ ให้ท่านกดตรงนี้นะครับ ฝากสลากนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้า ฝากสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนของเรานะครับ หรือว่าของท่านนะครับ ช่องแรกนี้นะครับเป็นช่องบัญชีออมทรัพย์ของเราหรือของท่านนะครับ อันนี้เป็นบัญชีของผมเองนะครับ มีเงินอยู่ 150 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ช่องต่อมานะครับ เป็นช่องให้เราใส่ประเภทเงื่อนไขเงินฝากนะครับ อันนี้นะครับเป็นสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับ หน่วยละ 20 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ช่องนี้นะครับเลขเดียวนะครับ มันก็มีอยู่เลขเดียวนะครับ ช่องต่อมานะครับให้ใส่จำนวนเงินนะครับ ให้ท่านนะครับใส่จำนวนเงินนะครับ ท่านจะซื้อกี่หน่วยท่านก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ ท่านซื้อ 10 หน่วยนะครับ ก็ใส่เข้าไป 200 บาทนะครับ เพราะว่าหน่วยละ 20 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ให้ท่านนะครับอ่านรายละเอียดนะครับสลากไถ่ถอนได้นะครับ เมื่อครบ กำหนดรับฝาก 2 ปีนะครับ และไม่สามารถนำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้นะครับ อันนี้เอามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ได้นะครับ เมื่อท่านอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดตรงนี้นะครับ ฝากสลาก เมื่อท่านกดเข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะ มาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้ารายละเอียดนะครับ ที่เราซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมซื้อไป 20 บาทนะครับ ก็มีเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับ ให้ท่านนะครับอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านอ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดนะครับ ต่อไปเมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ทางแอปนะครับ a mobile นะครับ จะให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ รหัสผ่านในที่นี้นะครับ เป็นรหัส ผ่านตัวเดียวกับเข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับ ให้ท่านใส่เข้าไปนะครับ เมื่อท่านใส่เข้าไปนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้ารายละเอียดนะครับ การทำรายการของเรานะครับ ในที่นี้นะครับเราทำรายการสำเร็จนะครับ เขาก็จะขึ้นตรงนี้นะครับทำรายการสำเร็จนะครับ ฝากเงินสลากออมทรัพย์นะครับ รายละเอียดก็อ่านลงไปนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ถือสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้ 1 หน่วยนะครับ เป็นเงิน 20 บาทนะครับ เพื่อที่จะเอามาทดลองนะครับรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ หากท่านนะครับต้องการทราบว่าท่านซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนไปกี่หน่วยแล้วนะครับ ให้ท่านคลิก ตรงนี้นะครับ หน้าแรกของแอปนะครับ ให้ท่านล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านจะเจอหน้าบัญชีของท่านนะครับ หน้าแรกเลยนะครับ ที่ท่านล็อกอินเข้ามานะครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้นะครับ บัญชี สลากออมทรัพย์นะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าประเภทสลากออมทรัพย์นะครับ ก็จะมี เกษตรมั่นคงนะครับ1-2นะครับ เกษตรมั่นคง3นะครับทับเกษตรมั่นคง1-4นะครับทับธกสชุด4นะครับ สลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะครับ ในที่นี้นะครับ เรามี บัญชี ออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนอยู่นะครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้นะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้า สลากออมทรัพย์ของเรานะครับ ที่เราซื้อเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาดูนะครับ ก็จะพบนะครับรายละเอียดบัญชีสลากออมทรัพย์ของเราหรือว่าของท่านนะครับ ก็จะมีจำนวน 1 หน่วยนะครับ อันนี้ผมทดลองซื้อ 20 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ หน่วยละนะครับ 0.20 บาทนะครับ หรือว่า 20 สตางค์นะครับ ยอดรวมแล้วนะครับ 20 บาทนะครับ ก็คือ 1 หน่วยนะครับ อันนี้ทดลองซื้อนะครับ เลขที่บัญชีคู่โอนนะครับ ก็มีหมดนะครับ หากท่านนะครับต้องการจะซื้อสลากเกษตรยั่งยืนอีกนะครับ ท่านก็สามารถทำเหมือนข้างต้นได้นะครับ ก็ซื้อได้ตลอดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ IT นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ สวัสดีครับ